ครับ
ส้มโอก็มี
หอยโอนต้นอยู่หน่วยหนึงครับมัน <laughs> พันธุ์หยังครับส้มโอหน่วยนี้
หล่อน พันธุ์ ทับทิมสยามนี่หยังล่ะครูก็จำชื่อมันบ่ค่อยได้ดอกแต่ว่ามันเป็นเนื้อแดงๆ
อ๋อ ครับ เนื้อแดงๆหวานๆ
เนื้อแดงๆหวานๆนั่น
ส้มโอทับทิมสยามโอ้บักพร้าวนี่เป็นแซงเป็นแซงตัวนี้พ่อครับ
ครับมันเริ่มปีนี้ละ ครับ
โอ้โหต้นเตี้ยๆนึงเนาะพ่อเนาะ
เตี้ย
ต้นน้อยๆนึงครับพี่น้องครับนี่ครับครับ นี่ละที่ลงมือทำมา
ลงมือทำก็ ยอมรับอยู่ว่าคันสิเว้าว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยแต่ว่ามันก็มีความสุขทางใจ เพราะเราได้เบิ่งดูแลต้นไม้ที่เราเฮ็ดเราก็มีความสุขทางใจ ก็ยอมรับว่าเราเฮ็ดเราก็เมื่อย เหงื่อออกญ้อนอยู่ <laughs> เวลาเพิ่นบ่เป็นหยังเป็นลูกเพิ่นก็สิตกลงน้ำเองเพิ่น
โอ้หม่องนี้ว่างพอดีเลยเนาะครับเนาะ
พอดี <laughs> ได้โฟมมาก็ได้ตัดใส่พอดี
ครับ
เบิ่งสูตรนำเพิ่นนำ YouTube นั่นล่ะนำ บ่าวนิวเพิ่นไปถ่ายทำ ในชีวิตประจำวันนี่ก็ พ่อแม่ก็เฮ็ดเกษตรเนาะก็คือมักเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วสมัยเป็นเด็กน้อยก็มักเลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง พอดีเรามีพื้นที่จำกัดก็เลยเลี้ยงงัวบ่ได้เราก็เลยหันมาปลูกพืชปลูกผลไม้ปลูกผัก เพราะว่าเรามักทางนี้นะ เฮ็ดบ่เสียหายครับอาจสิเมื่อยเมื่อยก็ช่างแต่ว่าเราเป็นการออกกำลังกายในตัว เฮ็ดให้เราแข็งแรงเป็นการออกกำลังกายคันเราใจมักก่อนนะครับถ้าเราใจบ่มักเราก็เฮ็ดอย่างอื่นดีกว่าถ้าเราใจมักแล้วเราเฮ็ดเลยครับเกษตรบ่มีผิดหวัง เราอาจสิเริ่มต้นน้อยๆบ่ต้องไปลงทุนหลาย ลงทุน แค่ที่เราสามารถเฮ็ดได้ในครัวเรือนเรา จากจุดน้อยๆเริ่มไปคอยขยายออกไปเรื่อยๆนี่คือการเฮ็ดเกษตรแบบพอเพียง
ครับ
เราบ่ต้องไปเน้น
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเข้ามาชม เกษตรสวนผสมครับ สวนผสมผสานของอาจารย์ เจตกรจันอ่อนครับ พิกัดแปลงก็จะอยู่บ้านดอนเจริญครับ ตำบลนาโพอำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับเจ้าของแปลง สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
<laughs> ทำสวนเกษตรผสมผสานบ่ครับ
ครับ ก็เฮ็ดไปเพื่อ กินเพื่ออยู่ในครอบครัวนะครับบ่ค่อยได้เน้นขายอิหยัง
ครับ
คือเรามีหยังเราก็ปลูกไปตามฤดูกาลพอได้กินในครอบครัวเรา อย่างเกษตรมันสิมีทั้งพืชมีทั้งสัตว์นะครับ เพราะว่าเราบ่ได้เน้นขายนะครับ คือปลูกอะไรก็ได้ที่เราเน้นการใช้บริโภคในครอบครัวครับ บ่ได้เน้นขาย คันมันเหลืออีหลีเราจั่งแบ่งไปขายพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำครับ คือยามแล้งก็สิมีผักแหน่ปลูกผัก หน้านี้ก็บ่ค่อยเน้นผักครับ เพราะว่าก็สิมีแต่ต้นไม้ยืนต้นครับผลไม้
ทำเกษตรในครอบครัว
ครับเกษตรในครอบครัว
ครับ เคยขายไปครับ เคยเหลือกินไปครับเฮ็ดมา
เคยครับ ก็คือเราเอาผักที่ว่าเรากินบ่ทันเนาะมันหลายเราก็แบ่งไปขายในตลาดที่ชุมชนแถวนาโพ ว่าพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำยามมื้อเช้า
โอ้ครับครับ
ครับ
แสดงว่าเหลือกินก็แบ่งขาย
ใช่ครับ <laughs> ที่จะ
<laughs> ภายใต้พื้นที่จากไรครับนี่
พื้นที่อีหลีมัน2ไร่ครับ2ไร่
พื้นที่2ไร่
ครับ
บ่อหยังครับนี่
อ๋อ พอดีลูกเพิ่นอยากได้หอยปังเพิ่นว่าสมัยนี้มันหายาก เพิ่นก็เลยอยากเลี้ยงเพิ่นก็เลยทดลองเลี้ยงเบิ่งในบ่อปูนครับเป็นหอยปังที่ว่าสมัยโบราณมันสิอยู่ในเขื่อนอยู่ในบ่อน้ำอยู่ในแอ่งน้ำที่ว่ามีจอกมีแหนหลายๆสมัยซุมื้อหอยปังมันขาดหายไปมันบ่มีแล้วมีแต่หอยเชอรี่ ลูกก็เลยว่าอยากเลี้ยงก็เลยทดลองเอามาเลี้ยงเบิ่งในบ่อปูน
ครับ
ครับครับ
ครับเลี้ยงหอยปังไว้ถ้าเบิ่ง
เลี้ยง ก็สามารถทดลองเลี้ยงเบิ่งนั่นล่ะครับว่ามันสิเป็นจั่งใด ก็บ่รู้เพราะว่ามันบ่เคยเลี้ยงนะครับเพิ่นเห็นเพิ่นมักเพิ่นก็เลยซื้อมาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาไว้
ครับ
3-4 คู่นี่ล่ะประมาณนี้
โอ้
หอยปัง
หอยปัง
เลี้ยงแล้วปังปัง
<laughs> เลี้ยงไว้หน้าบ้านครับ
ครับ
แท่นปลาหางนกยุง
นั่นน่ะ แม่นครับพอได้เบิ่ง
หอยปังปัง
หอยปังเลี้ยงแล้วปัง
<laughs> พื้นที่2ไร่ทำกิจกรรมหยังเนี่ยครับ
หลักๆก็สิมี ไม้ผลนะครับ คือ มะพร้าวครับปลูกมะพร้าวในไร่แรกผสมกับโกโก้ โกโก้ก็บ่หลายลงพื้นที่จำกัดก็ลง100ต้นโกโก้ แต่มะพร้าวก็ประมาณ14-15ต้น เพราะว่ากับเน้นปลูกว่าพอได้กินในครอบครัวนะครับมะพร้าว บ่ได้ลงหลายเพราะว่าพื้นที่มันจำกัด เดิมมันเป็นที่นานะครับแถวนี้ เพราะซื้อเขาก็เลยถมลงทุนถมให้มันเป็นสวน เพราะว่านาก็มีพอได้เฮ็ดกินอยู่เขาพอได้อยู่ก็เลยบ่อยากได้นาอีกที่แรกมันเป็นที่นา ก็ลงทุนถมให้มันเป็นที่สวนนะครับ
ตัดสินใจถมมาสร้างแหล่งอาหาร
แม่นครับ
ครับ เอาบ่อปลาบ่อนี่ขุดมาหลายปีไปครับนี่
อันนี้เป็นบ่อเก่าแก่ที่เจ้าของเดิมเพิ่นขุดไว้มาซื้อนำเพิ่น แต่ก่อนมันบ่แม่น ของครูเนาะมันเป็นของผู้อื่น
ครับ
ไปซื้อเอาก็ได้สาเพิ่นนี่ก่อนหมู่เลย บ่อตัวนี้มันสิเป็นบ่อธรรมชาติคือปลามันสิบืนมาอยู่พวกมีปลาช่อนปลาดุก อย่างปลา บ้านเราเอิ้นว่าปลาขี้เดิดมันก็มาอยู่เอง
ครับ
บางก็สิเอาปลาที่ว่าเราซื้อมาปล่อยใส่นำกันแหน่นั่นปลาลูกคอก ปลาข่อมันเลี้ยงลูก
โอ้ครับ
มันสิมีหลากหลายปลาเพราะว่ามันปลาธรรมชาติ ซื้อมาก็สิมีปลาทับทิม ปลาจระเม็ดนี่ล่ะซื้อมา กับปลากระโห้ ครับมันก็มีหลากหลายปลาอยู่ ปลานี่มันสิมีสานี่มันสิมีทั้งปลากินเนื้อและปลากินพืชอยู่นำกัน แต่ว่าต้นไม้จังสิพาไปเบิ่งมันสิเป็นแยกเป็นสองสา สาแรกปลากินปลาน้ำลึกครับสาแรกสาใหญ่ ส่วนสาตื้นก็จะเป็นปลา นิ่นปลาที่ว่ามันมักกินพืชนะครับ พวกสัตว์ก็สิมี ปลา มีไก่ ครับ มีหอย
เลี้ยง ครับ
ครับ หอยกำลังสิเอามา
เอาอันนี้ได้เลี้ยงหนูอยู่บ่ครับนี่
เลี้ยงหนูนำครับ
โอ้เลี้ยงหนูครับ
เลี้ยงหนูเขาลูกชายเพิ่นเฮ็ด
ครับ
เบิ่งอยู่บ่ครับหนู
โอ้ทำเกษตรในครอบครัวอีหลีครับพี่น้องครับเอาลูกชายก็เฮ็ดบ่พ่อครับ
แล้วเพิ่นเลี้ยงหนูเพิ่นมักเพราะว่าพ่อบ่ค่อยเลี้ยงนำเพิ่นดอกพ่อมักเกษตรปลูกผักอย่างเดียว
มักต้นไม้ธรรมชาติ
มักต้นไม้ ยามเฮาเลิกงานเลิกหยังมาเฮาก็ย่างมาเล่นอยู่สวนยามมื้อแลงยามมื้อเช้ามันก็มีความสุขกะ นะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งเพิ่นแยกออกมา
โอ้ครับครับ เลี้ยงไว้พอได้เบิ่งเนาะครับเนาะ
พอได้เบิ่งครับ
<laughs>
บางคน มาซื้อเพิ่นก็ขายนะครับบางคนเขาอยากเขาก็มาขอซื้อนำเพิ่นขายไป 2-3 ตัวแล้วครับ
โอ้ครับ
เพราะว่าเพิ่นเริ่มเลี้ยงบ่ทันเลี้ยงโดนนะครับ เพิ่นขายมีคนมาขอซื้อเพิ่นก็เลยขายนะครับ
ครับผม
ตัวนี้
อ๋อลูกชายก็มักเฮ็ดเกษตรนำบ่ครับพ่อ
ครับครับ
โอ้ตัวนี้มีฮอดลูกครับพี่น้องพุ่นนะครับ
มันเลี้ยงลูกครับตัวนี้
ลูกกำลังกินนมเนาะครับเนาะ
<laughs>
<laughs> มีฮอดไก่ต้มครับ
ครับ
เอาอันนี้บ่หยังครับนี่
อ๋อกำลังสิทดลองเลี้ยงหอยครับ หอยเชอรี่สีทองกิจการใหม่
กิจการใหม่ <laughs>
เห็นเขาเลี้ยงก็เลยสนใจเขาว่ามันเนื้อแซ่บเนื้อกรอบ ก็เลยพอคิดมักก็เลยลองทดลองมึงจักบ่อหน่อยๆหนึ่งก่อน
ครับ
ก็เลยได้ที่เห็นนี่แหล้ว เดี๋ยวนี้มันก็มีอยู่แล้วจัก3คู่ครับ
โอ
แต่ว่าก็กำลังสั่งมาอีกอยู่มันบ่ทันได้เขาประมาณว่า2
้
อาทิตย์จังสิได้
ครับ
สั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาอยู่เดียวกำลังสั่ง ตอนนี้ก็มีให้ทดลองมึงสักก่อน2คู่3คู่นะ
โอ้ มีทั้งหอยปังทั้งหอยเชอรี่สีทองเลย
ครับ หอยเชอรี่สีทองครับกำลังเริ่มครับบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดแต่ว่าก็มักนะครับหอยเชอรี่สีทอง
โอ้นี่เด้ครับโอ้ตัวใหญ่เติบอยู่ตัวนี้ครับพ่อ
ครับ
เอาตัวสั่งมาคู่ละจักบาทครับ
ถ้าสั่งมาคู่ละ80ครับ
คู่ละ80 บาท
แม่สั่งมาหาคู่
โอ้โหครับครับ เอาตัวนี้เลี้ยงอยู่นี่ประมาณ3คู่
ประมาณ3คู่เพิ่นกำลังกินอาหารนี่กินใบ
ครับ โอ้นี่เด้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวพามาเบิ่งกิจการของพ่อเจตเพิ่นครับ
<laughs>
กิจการใหม่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง
ครับ
อันนี้มองฟักไข่เนาะครับเนาะ
เขาเอาไข่ฟักไว้เวลาเพิ่นบ่เป็นหยังเป็นลูกเพิ่นก็สิตกลงน้ำเองเพิ่น
โอ้โอ้มองนี่ว่างพอดีเลยเนาะครับเนาะ
พอดี <laughs> ได้พวกมาก็ได้ตัดใส่พอดี
ครับ
เบิ่งสูตรนำเพิ่นนำ YouTube นั่นล่ะนำ บ่าวนี่เพิ่นไปถ่ายทำ
ครับ
เห็นก็เลยมักคืออยากเลี้ยงนะ
หอยเชอรี่สีทองเอายังให้เขากินเนี่ยครับอยู่นี่
ส่วนมากเดี๋ยวนี้บ่ทันได้ให้หัวอาหารเพราะว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็สิเน้นผักก่อนครับ พวกผักเขาเอิ้นว่าผักชูรสนะครับเนี่ย หรือว่าผักออมแซบก็ได้นี่ผักออมแซบ
ครับ
เพิ่นกินเบิด ใบหม่อนเพิ่นก็กินได้ผมบ่ทันได้เอามาให้อยู่เมื่อวานก่อนเอาใบหม่อนให้
โอ้ของที่หอยกินอยู่ในสวนเฮามีเบิดเลย
มีเบิดครับบ่ต้องไปหาซื้อ
ครับ
ใบหม่อนก็มีผักชูรสก็มี
โอ้นี่เด้ครับ
ครับ
โอ้สีทองงาม
สีทองครับเนื้อเพิ่นก็จะเป็น เผือกๆเห็นบ่ครับเนื้อเพิ่นนี่เพิ่นจับอยู่ต้นนั่นนี่
ครับ งามเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาอันสามคู่นี่เอามาจากไสครับมาจากไส
ลูกเพิ่นไปเจอโดยบังเอิญอยู่ทุ่งนาเพิ่นฮู้ว่าพ่อมัก เพิ่นก็เลยเก็บมาให้พ่อพอดี
ครับ
อยู่ทุ่งนามันบ่มีดอกมันจะหาเราพอที่เห็นเพิ่นก็แม่นบ่พ่อหอยทองบ่หอยเชอรี่ทองคือเด้ล่ะพ่อก็เลยเอามาเลี้ยงไว้
โอ
คือ้สิแม่นอยู่ดอกก็เลยอยากบ่มั่นใจก็เลยไปสั่งมาอีกอยู่5คู่มาเพิ่ม
ครับ
มีอยู่แล้ว3คู่ใช่นะ
<laughs> อันนี้คือความรู้ที่พี่น้องเราหลายคนบ่ทันรู้นะครับพี่น้องว่าหอยเชอรี่สีทองตามธรรมชาติก็มีครับ
ครับ หอยเชอรี่สีทองเพิ่นหลงมาแต่ไสบ่ฮู้คิดว่าเป็นแม่นอนนั่นล่ะมันเป็นเพราะว่าเนื้อเพิ่นก็บ่แม่นสีดำคือหมู่สีขาวๆสีเปลือกเพิ่นก็สีทองพอดี
อันนี้ ครับนี่เนาะครับเนาะ
ก็เลย แม่นแล้ว
นี่เนื้อ
ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้
ครับผม เอาเป็น สามตัวนี่เป็นจุดประกายให้ได้ขุดบ่อนี่ขึ้นมาเลย
จุดประกาย บ่อนี่ขุดไว้แต่ปีกายครับแต่ก่อนเคยเลี้ยงกบมาปีหนึ่งก็บ่ได้เลี้ยงก็เลยทิ้งไว้
บ่ครับ โอ
พอดีปี้นี้มีโอกาสก็เลยลองเลี้ยงหอยแทนกบ
ครับ ลองหลายๆตัว
แม่น
นี่ครับมีหอดต้นบักม่วงครับมีห่มไม้ธรรมชาติเลยเนาะครับเนาะ
ครับอันนี้มะม่วงปลูกไว้ก่อนสิขุดบ่อ
ครับ โอ้มีหลายอย่างเลยครับพี่น้องครับ
ครับ อันนี้เน้นบ่ได้เน้นขายครับปลูกผักปลูกหยังก็ได้อย่างกล้วยจังซี่กล้วยหอมทองแล้วแก้วมังกรจังซี่เฮาปลูกกินในครัวเรือนเฮา
ครับ
ครับ อันนี้ก็บักซีดา กำลังปลูกได้2 อาทิตย์นี่แหละครับ
โอ้
กิมจูครับ
กำลัง
กำลังปลูกกินในครัวเรือนอย่างละ 2-3 ต้นนี่แหละครับบ่ได้เน้นขาย เพราะเฮาบ่ได้กินให้ลูกกิน
ครับ พอมีอยู่มีกิน
ครับพอมีอยู่ไม่กิน
โอ้นี่ก็เป็นหลอดไฟที่สันครับนี่
หลอดไฟ บ่ได้ใส่ไฟเขาเลื่อนไฟอิหยังก็ โซลาร์เซลล์
ครับ
<laughs> บ่ได้หุงแถวนี้
โอ
ได้ 3หลอดครับ
้ พ่อได้ย่างมาเบิ่งหอย
บ่ได้ย่างมาเล่นยามคืนเบิ่งนั่นเบิ่งนี่
ครับครับหุ่งดีป่ะครับหลอดนิดหน่อยซ้ำนี่
ก็ พอได้อยู่ครับ หมายความว่ามันก็บ่ได้แห้งๆคือหลอดใหญ่แต่ว่าก็โอเคอยู่
ครับ
ส่ำพอนี้พอดีเป็นตาฮักพอดี
โอ้
บ่ต้องเน้นจ้าแห้ง
ครับครับเอาสั่งมาหลอดละจักบาทละครับ
พอดี 3หลอดนี่ประมาณ200กว่าบาท
โอ
มัน้ถูกนะครับ
ครับ
ก็เลยเอา ตกหลอดละ80นี่ละ
โอ้น่าสนใจด้วยนะครับเนาะ
ครับถือหลอดละ80 บาท
นี่ครับบักแก้วมังกรกำลัง
แก้วมังกรกำลังปลูกได้ปีหนึ่งนี่แหละครับ
ครับ อ๋อแสดงว่าเริ่มปลูกมาเรื่อยๆที่สันครับ
เริ่มปลูกมาเรื่อยๆพอแต่เฮ็ดเห็นบ่พอแต่เอาขึ้นมา ได้ปีหนึ่งนี่แหละแก้วมังกร
ครับ พันธุ์สีหยังครับแก้วมังกรตรงนี้
พันธุ์สีม่วงครับมันสิเป็นเนื้อสีม่วงข้างในมันหวานมันหวานดีกว่าพันธุ์ขาวก็เลยมักก็เลยปลูก
ครับ
ย้ายพันธุ์ออกมาเรื่อยๆ
โอ้สิได้กินแล้วตัวครับนี่ กินของปลูกเองครับ
ครับ
<laughs>
อันนี้ก็เอายางนามาปลูกแซมเนาะเขาว่ามันได้กินเห็ดก็เลยลองเบิ่ง
ครับ
ยางนาว่าจะเอาเห็ดเพาะมาใส่เห็ดละโงกมาใส่คันมันใหญ่
โอ้ต้นใหญ่แล้วที่สันครับ
ครับใหญ่ยางนามีปลูกไว้3ต้นมีเป็นต้นหนึ่ง
ครับ ปลูกยายไว้ห้าได้เคี่ยเห็ด
แม่นถ้า
เคี่ย
ได้เอาเชื้อเห็ดมาใส่เขาว่ามันได้ออกเห็ดให้กิน
ครับ
<laughs>
มีหอดเกียวมังกรครับพี่น้องพอได้จิ้มหาเห็ดเพาะเนาะครับเนาะ
พอได้จิ้มหาเห็ดเพาะ
<laughs> นี่ครับเอาตรงนี้ก็คือ
อันนี้มะม่วง สามฤดูครับโชคอนันต์ครับ ช่วงมันหันเป็นหมากดกอยู่ครับเดือนมันก็ว่ายแล้ว
ครับ
นี่กับมะม่วงอันนี้เขียวใหญ่ครับหน่วยเป็นโล
โอ้
ช่วงเป็นหมากใครกับอันซอดเขาก็มาขอก็ให้แจกบ้านที่น้องไปกิน
ครับ
นี่ก็เป็นมะม่วงพันธุ์ใหญ่ปลูกได้4 ปีต้น
ข้างยานั่งก็มี
อันนี้ยะนางครับพอได้แกงหน่อไม้
ครับ หน่อไม้มีบ่ครับ
<laughs> มีครับยามนั้นมาบ่อึดกินหน่อไม้3กอปลูกอยู่หัน2กอหน่อไม้
ครับ
พอได้กินในครอบครัวบ่ได้เน้นหลายเพราะว่าหน่อไม้มันรกนะครับ
ปลูกไว้พอได้กิน
ปลูกไว้พอได้กิน
หน่อไม้ก็มียานางก็มี
มีครับ
อันนี้คือกิจการใหม่
การไม้อันนี้มาอันที่ไร่หนึ่งพอได้ซื้อเพิ่นได้ปีนี้ก็เลยจกสา พอได้ขอซื้อนำเพิ่นได้ที่แรกเพิ่นก็บ่ได้ขายดอกเพิ่นคิดจังได๋เพิ่นก็เลยขายให้เอาก็เอาว่ามันติดกันก็เลยซื้อเพิ่มอีกไร่หนึ่งใช่นะครับ
โอ้
เพิ่งจกสาได้เบิ่งเดือนมิถุนาครับจก
ครับเขาโครงการบ่ครับ
บ่ครับเป็นบ่ได้เข้าโครงการ มันยุ่งยากครับต้องใช้เวลา ท่านั้นท่านี้ผมก็เลยเฮ็ดงบเจ้าของนะครับบ่ได้เข้าโครงการ
โอ้เบิดงบเจ้าของเลย
งบเจ้าของ
โอ้ครับครับเบิดงบหลายปานใดครับจกซ้ำนี่
จกเช้านี่เพิ่นว่ามันลึกตัวนั้นมันลึก3 เมตรแล้วก็3ชั้นเนาะตัวสาใหญ่
ครับ
ตัวนี้กว้าง3 เมตรลึก2 เมตรเพิ่นก็เลยเอานำ 22,000
โอ้
เพิ่นก็ว่ามันลึกผมขอนำนี่เอาอาจารย์เนาะ 20,000 เพิ่นว่า 22,000 ซะหั่น
ครับ
ก็เลยได้เอางบตามนั้นครับ
เอาของอาจารย์เจตคือได้ตัดสินใจลงทุนทำโคกหนองนาครับดีจังใดครับ
โคกหนองนานี่ก็คือมักอยู่แล้วครับ หมายความว่าการทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงแบบโคกหนองนาแบบในหลวงเนาะ ก็เลย คิดอยากได้นะครับ มีโอกาสมีที่อยู่ไร่หนึ่งที่ได้ซื้อมาใหม่นี่ ก็ตัดสินใจ จากแมคโครเข้ามาจกครับจกเป็นสาทูอินเอามาต้นหนึ่งได้นี่
ครับ
ก็เลยลองปลูกมันก็น่าว่า
เอาต้นนี้ได้ใส่ปุ๋ยไปครับ
พอแต่ใส่ได้ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
แตกยอดงามอยู่เด้เนาะครับเนาะ
ปลูก ครับ
เอาอันดิน
ก็ใส่รอบๆ
เหนียวก้นบ่อจั่งซี้มีเทคนิคการปลูกจั่งใดครับมันคืองามครับผมเห็นลักษณะการปลูกแบบนี้มี
บ่ได้ห้องนะครับปลูกเลยแต่ว่าเราต้อง เอาปุ๋ยที่ว่าเราอินทรีย์มาใส่น้อยหนึ่งกับมือหนึ่งครับ แต่ว่าเรื่องห้องพื้นนั่นเลยบ่ได้เอาหญ้าบ่ได้เอาหยังห้อง เรามาใส่รอบๆคือกำหนึ่ง
ครับ
ก่อนเราขุดหลุมแล้วเราก็ลง
โอ้
ปุ๋ยอินทรีย์นะครับบ่ใส่เคมีคันใส่เคมีอย่ามันตาย
คือ
ก็เลยเอาปุ๋ยอินทรีย์มา รอบๆ
ครับ คือว่าเอาธาตุอาหารมาล่อเขา
ธาตุอาหารมันหล่อให้มาเขาสิแตกยอดขึ้นมา
ครับผม เอาปุ๋ยอินทรีย์หมักใส่เองบ่ครับอยู่นี่
มักใส่เองอยู่ครับอยู่หัน อยู่ใต้ตารางเฮือนใหม่ประมาณเหลืออยู่หัน5สอบหว่านไปแล้ว
โอ้
ได้อยู่20สอบก็หว่านใส่ไปแล้วใส่ต้นโกโก้นะครับ
โอ้โห
คือเอาขี้งัวขี้ควายหั่นมามักใส่กับฟาง เป็นชั้นเป็นชั้นเฮ็ดได้3ชั้น ครับก็เฮ็ดเองทุกอย่าง
โอ้โห
<laughs>
ครับ
เห็นเหตุที่ขุดแบบนี้เพราะว่าเน้นให้มันได้ยาว มันสิได้คลองยาวขึ้นปลามันก็สิเที่ยวเล่นมันสิเพลินนะครับ
โอ
เขาว่ามันก็สิใหญ่ไวกว่าปลาที่เราขังไว้เป็นรูปสี่เหลี่ยม
้ ครับ
ก็เลยในความคิดว่าต้องเฮ็ดซิกแซกแหน่เป็นคลองเพื่อให้เขาได้วากว่าย ก็เนี่ยได้แนวความคิดมาก็เลยลงแบบยาวๆไว้
โอ้
อันนี้ก็
คันเฮาขุดตรงเลยนี่มันก็สิได้สั้น
สั้นครับ
แต่คันเฮาขุดงอไปงอมามันก็สิ
<laughs> มันก็ได้ยาวขึ้นปลาเขาก็สิได้ว่ายไปได้ไกลเขาออกกำลังกายเขาก็สิเป็นธรรมชาติของเขาเขาก็สิใหญ่ไว
ได้ยาวขึ้น ครับ เอาเฮ็ดเกษตรนี่มันมีความสุขจั่งใดแหน่ครับพ่อ
เฮ็ดเกษตร ยอมรับอยู่ว่าคันเว้าเรื่องว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยแต่ว่ามันก็มีความสุขทางใจ เพราะเราได้เบิ่งดูแลต้นไม้ที่เราเฮ็ดเราก็มีความสุขทางใจ ก็ยอมรับว่าเราเฮ็ดเราก็เมื่อย เหงื่อออกญ้อนอยู่ <laughs> สินะ
ครับ
อย่างนี้ก็ลงกล้วยใหม่กล้วยนี่ก็ เป็นกล้วยพันธุ์อันที่ว่ากล้วยน้ำว้า ไทยเอิ้นปลาคัง
โอ้มาแล้วครับพี่น้องครับ เอามันตัวใหญ่แล้วที่ครับปลาดุกนี่
เลี้ยงมาทันโดนนะครับ
เอาคือใหญ่ไว้เลยครับ
ได้ 2 เดือน ปลาได้2 เดือน สงสัยปลาดุกเป็นปลาดุกอุยนะครับบ่ได้เลี้ยงปลาดุกยักษ์
ครับ
ปลาดุกอุย
โอ้ ปลา2 เดือนแล้วเนาะครับเนาะ
2 เดือน
โอ้มันกระโดนแล้วนะครับสัมพอมันใหญ่ <laughs>
มิถุนากรกฎา
ครับ โอ้ขึ้นมาเห็นมันกินอาหารจังซี่มันก็งามดีเนาะครับเนาะ
ครับ
ขึ้นหัวคูมูคีมีอยู่
อันนี้เราพอได้เบิ่งเล่นว่านหัวอาหารกันเบิ่ง
ครับ โอ้
อันนี้เป็นสาที่ลึกนะครับ
จัก
สาเป็นสาสามชั้น
สามชั้น
นับก็เป็นครับ มันก็จะมีชั้น มาเล่นของเขาเขาก็สิใหญ่ไว้
ครับ
หม้องกลางก็สิลึกเน้นลึก
เอาขุดสระสามชั้นสามระดับนี่มีจุดประสงค์ว่าจั่งใดครับ
จุดประสงค์แรกก็คือการดินพัง อันดับแรกอันดับสองก็คือปลาเขาสิมี ที่เล่นหลายหม่องหาอาหารเขา จากการสอบถามจากการเบิ่งผู้ถามผู้เชี่ยวชาญเพิ่นก็ว่ามันสิใหญ่ มันมักขึ้นมาเล่นน้ำตื้นสิใหญ่ไวกว่าน้ำลึกเพิ่นว่านะครับมันมาหาอาหารในน้ำตื้น
ครับ
ก็เลยเฮ็ดเป็น3ชั้น
โอ้
ตามทฤษฎีเขาบอกมาก็เลยเฮ็ดลองเฮ็ดตามเขาว่า
ให้มันมีหม่องตื้นหม่องลึก
แม่นครับมันเป็นธรรมชาตินะครับบ่แม่นว่าลึกสั้นที่หลีอย่างเดียว มีภาคหนึ่งตื้นภาคหนึ่งลึกแล้วแต่เขาสิไปเล่น
โอ้ แล้วก็กันให้ดินพังทลายพร้อม
การบ่ให้ดินพังคันเราเฮ็ดสั้นเดียวเลยดินฟังนี่มันก็สิพังลงเร็วนะครับ
ครับ โอ้แต่ว่าบ่เห็นการผุพังของขอบสระเลยเนาะครับเนาะ
ครับครับเฮาวางแผนว่าบ่ให้มันพังเฮาก็เลยเฮ็ดเป็นชั้น
ครับ บางหันเบิ่งบักทั่วอันนี้เป็นบักแตงบ่ครับ
บักแตงครับบักแตงดินเหนียวก็จะเป็นจังซี่ครับตามสภาพเพราะว่ามันบ่มีธาตุอาหาร
ครับ
<laughs> มันมีสารอาหารบ่มีปุ๋ยหยัง มันก็เลยทดลองปลูกเบิ่งมันเป็นจังได
เป็นดินไหม้ว่าต่อไป
แม่นดินใหม่เฮาบ่ทันได้บำรุง
ครับ
อนาคตก็สิบำรุงดีๆให้มันปลูกพืชได้ปลูกกล้วยปลูกหยังซี้นะครับ
เอาพ่อเว้าสู่ฟังนะครับ วิธีการบำรุงดินใหม่ๆ
บำรุงดินใหม่หนึ่งเฮาเน้นปุ๋ยที่เฮาเฮ็ดเอง ปุ๋ยหมักก็ได้หรือว่าปุ๋ยขี้งัวขี้ควายเฮานี่มาใส่เลย คันดีที่สุดก็คือหมัก เฮาก็มาใส่บานสอง ปุ๋ยที่เฮาใส่ให้ต้นไม้เฮาบ่ต้องไปใส่เคมีเพราะว่าเฮาใส่ปุ๋ยเคมีดินเฮาสิกระด้าง ดินเฮาสิเป็นกรด ครับเฮาก็เน้นปุ๋ยอินทรีย์มาว่าเอาใส่พืชที่เฮาใส่บ่พอ3ปีดินดีไปเห็นของหมู่ที่เขาใส่จากดินแก่นๆฟังสานี่ล่ะคือกันหมู่เขาเฮ็ดเขาทดลองมาแล้ว
ครับ
ดำเขาไปได้3ปีล้วนซุยเลย
โอ้
ก็เลยเห็นของเขาก็เลยสิมาเฮ็ดของเจ้าของ
ครับผม
ครับมีวิธีเฮ็ดอยู่ฤดูหนาวมา
มักลิ้นไม้นี่ออกดอกหลายเนาะพ่อเนาะ
แม่น ดินไม้ปลูกมาได้4ปีแล้วล่ะ
บ่ครับ อันนี้บักกะทกโลก
บ้านเฮาเอิ้นกระทกโลกภาษาไทยก็เอิ้นเสาวรส
โอ้ครับ
บ่ทันสุก
กำลังเป็น บ่ได้สุกบ่พ่อ
บ่มันสุกมันสิสีเหลือง
อืม ครับครับยังบ่ทันได้มีหน่วยสุกอยู่
บ่มีแหละมันหล่น2-3หน่วยเอาไปไว้ในครัวพุ่น
โอ้ บ่ครับ
บ่ได้ เก็บไว้ นี่เก็บไปแล้ว
โอ้นี่ครับข้างเทิงก็เริ่มเหลืองแล้ว ครับ เป็นขึ้นข้างดีดีเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยห่มจนได้ตัดถิ่มแต่มัน ข้านไปขึ้นต้นไม้ต้นม่วง
ครับเอาพ่อบักลิ้นไม้หน่วยนี่บ่ต่อยไปก้อยบ่ครับ
อ๋อมันแก่แล้วมั้ง
บ่ครับ
กายแก่กายกิน
โอ้ไก่
บ่เห็นมัน
ก้อยแล้ว
กายก้อยแล้ว
โอ้เสียดายก้อยเลยครับ
<laughs>
<laughs> ของแซ่บ โอ้ ครับครับโอ้นี่ปลูกโกโก้ไปเลย
โกโก้ฟังนี่เดี๋ยวไปเบิ่งฟังผลโกโก้มันก็สิมีหม่องดินบ่ดีมันก็สิบ่ค่อยได้ผลปานใดบ่งามเต็มที่ถ้าดินข้างผลมันดีกว่ากันก็เลยงามได้พาไปเบิ่ง
ครับ ไปครับ ชมโกโก้เอาอยู่ในอันนี้โซนสวนผสมผสานที่เฮ็ดมา4 ปีแล้ว
แม่น4ปีแล้วเฮาก็ปลูกเท่าที่เฮาปลูกได้แล้วเฮาอยากกินหยังแหน่เฮาก็ปลูก
ครับมีหอดบักส้มโอครับพี่น้องครับ
ส้มโอก็มี
หอยโอนโตนอยู่หน่วยหนึงครับมัน <laughs> พันหยังครับบักส้มโอหน่วยนี้
หล่อน พัน ทับทิมสยามนี่หยังล่ะครูก็จำชื่อมันบ่ค่อยได้หรอกแต่ว่ามันเป็นเนื้อแดงๆ
อ๋อ ครับ เนื้อแดงๆมันหวาน
เนื้อแดงๆหวานๆนั่น
ส้มโอทับทิมสยามโอ้ บักเผานี่เป็นแซงเป็นแซงตัวนี้พ่อครับ
ครับมันเริ่มปีนี่ละ ครับ
โอ้โหต้นเตี้ยๆนึงเนาะพ่อเนาะ
เตี้ย
ต้นน้อยๆนึงครับพี่น้องครับนี่ หน่วยก็งามๆครับพันธุ์หยังครับพ่อบักพร้าวอยู่นี่
ผ้าน้ำหอมบ่ฮู้ว่าพันธุ์หยังเขาว่าน้ำหอมก็ซื้อมาปลูกเลย
ครับ ซื้อมาปลูกเลย
ซื้อมาปลูกเลยว่าแต่บักพร้าวน้ำหอมเอาอย่าง บ่ได้เน้นว่าพันธุ์หยัง
ครับ โอ้โหครับครับ นี่แหละที่ลงมือทำมา
ลงมือทำก็
เฮ็ดยามเมื่อยๆมาเนี่ยปอกกินสดๆเลย <laughs> นี่ครับพี่น้องนัดพาพี่น้องเขามาเบิ่งคุณครูคนทำสวนครับนี่ ทำสวนในครอบครัวเนาะพ่อเนาะ
ส่วนในครอบครัวอันนั้นนี่สิเป็นโกโก้ที่มัน
ทำสวน
ขึ้นเต็มที่ข้าง
โอ้นี่โอ้หลายต้นอยู่ตัวครับนี่
นี้งามโกโก้
ครับ จักปีแล้วครับโกโก้
โกโก้ปี2เดือนครับ โกโก้ปี2เดือน
1 ปี 2 เดือน
1ปีกับ2เดือน
ครับเอาปลูกโกโก้นี่มีจุดประสงค์ว่าจังไดครับ
โกโก้นี่ไปซื้อน้ำเขาโครงการน้ำเขาเป็นสมาชิก ของ KUN อยู่ยำเยินอยู่บ้านบุเปื่อย น้องสาวแนะนำว่าเป็นสมาชิกน้ำเพิ่นเพิ่นก็สิให้มา ก็คิดมากครับโกโก้เพราะว่ามันเป็นพืชที่ว่าปลูกครั้งเดียวในชีวิต คือเก็บกินตลอดชีวิตประมาณ60กว่าปีก็อยู่ได้
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งเขาก็รับประกันให้นำราคาขายสดในท้องตลาดคือเขามารับในสวนเลยเขาบอกว่าคุณมีเท่าไหร่เอาไม่อั้นรับประกันให้กิโลละ10 บาทขายสดแต่ว่าซื้อหมื่นกิโล25ครับขายสด แต่ว่าท่านมีขายประมาณปี8เดือนมันถึงจะออกผล
ครับ
ตามสังเกตศึกษามาเขาว่าปี8เดือน
โอ้มันเป็นต้นไม้ยั่งยืน
อย่างยืนครับปลูกได้เก็บเกี่ยวตลอดสำหรับตลอดชีวิตนะครับ
ครับ
ปลูกเทื่อเดียวบ่ได้ปลูกหลายเทื่อคือใหม่อย่างอื่นเพิ่นดอกข้จร
โอ ดอกขจร
นี่ก็เก็บไปส่งตลาดอยู่เขาลวกเขาไปผัดไปลวก
บ่ครับ
ดอกมันช่วงนี้มันเป็นบ่ทันหลายหน้าหนาวมันสิหลาย
โอ
ช่วงหน้าฝน้มันทันดอกหลาย
ครับครับโอ้นี่เด้พ่อครับดอก
ครับครับนั่นล่ะดอกมัน
อืม
แพงนะครับไปขายตลาดเขาซื้อดี
บ่ครับ
20 บาทได้ถุงหน่อยๆนึง
โอ้
มันผัดก็แซ่บกินลวกกินนึ่งกินก็ได้
กินกับป่น
ลวกกินกับป่นกินข้าวกับป่นซ่าได้เบิด
ครับ
เป็นผักที่ว่าตลาดต้องการ
โอ้น่าปลูกอยู่เด้เนาะครับพ่อ
น่าปลูกอยู่ต้น
ดอกขจรปลูกง่ายบ่ครับ
ขจร ปลูกยากแน่อยู่ครับเพราะว่าเอาใจยากนิดนึงคือเขาช่วงแรกเขาสิบ่ค่อยติดเพราะเขาติดแล้วเขาจัง เริ่มได้บัดบางคนปลูกส่วนมากเขาปลูกว่าข้อยคือปลูกบ่ได้จั่งซี้นะมีคนเว้าหลายคนล่ะ
ครับ
มันบ่ค่อยขึ้นปานใดบ่ค่อยงาม
โอ้ ครับครับ
เป็นพืชที่ว่าเอาใจยากแหน่นิดหนึ่งช่วงแรก
ปลูกไว้ก็ได้ดอกพอได้เก็บผัดอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
พอได้ ครับพอได้กิน
พอได้เปลี่ยนเมนู
ถ้ามีกินมีล่ะมันบ่อยากบ่อึดเขาเอิ้นว่าบ่อึดบ่อยาก ยามบ่มีกินผันอยากยามมีกินหลายผันบ่ค่อยอยากจั่งซี้นะ
ครับ
นี่ล่ะโบราณเขาว่า มีบ่อึดบ่อยากตามคำโบราณเขาเว้าแม่นอีหลี
<laughs> มีหลายจนบ่อยาก เอาเฮามาปลูกไว้แบบนี้นี่ปีหนึงนี่ได้มาเก็บไปเฮ็ดแนวกินจักเทื่อครับ
อันก็คิดอยากนานๆจั่งมาเก็บประมาณอาทิตย์ละเทื่อจั่งซี้ล่ะ
โอ
คันกินดูหลายเราก็เบื่อเราก็บ่อยาก
้ ครับ
แต่ว่าคนอื่นเขามาเขาก็ออนซอนครับ คันมันหลายแรงเราก็เก็บไปส่งตลาด
อันนี้ข้างเพิ่นขยายบ่พ่อครับ
ขยาย ให้มันออกมาครับ
โอ้ขยายพื้นที่ให้ผักขจร
ครับ
ครับครับ นี่ครับพี่น้องครับน้องน็อตพาพี่น้องเข้ามาชมสวน ของคุณครูครับ2 ไร่ยางทั่วพอดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ2 ไร่ครับบ่กว้างแรงพอดีส่ำ
ความสุขเล็กๆในพื้นที่2 ไร่ครับทำเกษตรในครอบครัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาโอเคครับพ่อเจตครับบัดนี้สุดท้ายนี่อยากให้พ่อฝากความหาพี่น้องเฮานะครับ ทำเกษตรนี่น่าทำบ่ครับ
อ๋อ เกษตรนี่เนาะครับเนาะคันเรา ใจมักก่อนถ้าเรามีใจมักในด้านนี้ปั๊บ เฮ็ดบ่เสียหายครับอาจสิเมื่อยก็ช่างแต่ว่าเราเป็นการออกกำลังกายในตัว เฮ็ดให้เราแข็งแรงเป็นการออกกำลังกายคันเราใจมักก่อนนะครับถ้าเราใจบ่มักเราก็เฮ็ดอย่างอื่นดีกว่าถ้าเราใจมักแล้วเราเฮ็ดเลยครับเกษตรบ่มีผิดหวัง เราอาจสิเริ่มต้นน้อยๆบ่ต้องไปลงทุนหลาย ลงทุน แค่ที่เราสามารถเฮ็ดได้ในครัวเรือนเรา จากจุดน้อยๆเริ่มไปคอยขยายออกไปเรื่อยๆนี่คือการเฮ็ดเกษตรแบบพอเพียง
ครับ
เราบ่ต้องไปเน้นว่าเฮ็ดปึ๊บลงทุนเทื่อเดียว จบไปเลยส่วนมากคันเฮ็ดแนวสิไปบ่รอดเห็นหลายคนแล้ว ฉะนั้นการเฮ็ดเกษตรที่แนวความคิดของครูนะคือคอยเฮ็ดไปตามกำลังเรา ครับ แล้วก็อย่าเน้นสารเคมี เพราะว่าเราเน้นการใส่อินทรีย์เพราะว่าเราใส่กิน ในครอบครัวเราเป็นการปลอดภัยแล้วดีกว่าเราไปเสี่ยงซื้อในท้องตลาดที่มันมีเคมี นี่คือการจุดประสงค์ที่ครูเฮ็ดเกษตร
โอ้โห
ครับ
ครับพอเพียงของแท้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่อยๆเริ่มเฮ็ดไป
ค่อยๆเริ่มเฮ็ดจากจุดเล็กๆน้อยๆไป
ครับอย่างเช่นเลี้ยงบักหอยนี่ก็เริ่มจาก 3 ตัวเลย
<laughs> เริ่มไปน้อยๆ
ครับกู้เพิ่น
บ่ต้องเน้นหลาย
อาจารย์เพิ่นเว้าอีหลีเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
บ่ได้เว้าไปเรื่อยๆครับเริ่มจากหน่อยอีหลีเนาะพ่อเนาะ
แม่นเริ่มจากน้อยค่อยๆทดลองไปนำ
<laughs> ครับผมนี่
เราก็เรียนรู้ไปต่างๆล่ะมีเบิดซุมื้อเราอยากไปศึกษาอยากหยังเราเข้า